สบายดีทุกคนสบายดียามแรกเนาะกับบรรยากาศอยู่ไฮยูหน้ามือนี้ยสำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้เนะาะยุกนกะจะมาเล่าเรื่องเล่าร้อนๆเรื่องเล่าแปลกๆให้ทุกคนได้ฟังคือเก่าเนาะเป็นเรื่องเล่าผีตายทองก้มหรือว,ว่าผีแมลูอ่อนเนาะทุกคนลองมาฟังน้ำกันเนาะว่าเรื่องเล่าต่อไปนี้สิมีความร้อนมีข้อคิดแ้วก็มีความนา่าสนใจคือแบบได้เนาะ เรื่องเล่าต่อไปหนีเนาะกับเป็นความเสื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมมาฟังให้ดีๆเด้อทุกคนขิดเสียว,ว่าอายุนมาเล่านิทานให้ฟังเนาะ,ะพังเผื่อความบันเทิงมีมูบานแห่งหนึ่งเนาะ,ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไอา้ผู้พะไอ้ผู้พานั่นเนาะได้มีแฟนชื่อว่าเอ๋ยแพ่งต้าแต่ว่าเอ๋ยแพ่งต้านี่เนาะยุคนละมูบานกับไอ้ผู้พา ก็เป็นสู่เป็นแฟนกันนี่แหละแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะก็สีเที่ยวเป็นหลินไปหากันอยู่แบบนี้เป็นประจำทั้งซองกับเกิดควมหักควมมากกันนั่แหละเนาะคนตะกีไปหากันคือหัวเราว่ามีแต่ยางไอ้ผู้พาหนังกรกัดทงให้ทงหน้านี่แหละ,ปะเป็นหลินเหมอแพงตาสวงยามดำให้ดำหน้าก็เป็นไปสวยเวียกไทยหน้าดำหน้าอยู่แบบนี้เป็นประจำประจำ จนมีกระถางส่วนหนึ่งเนาะไอ้ผู้ฟ้านั่นกลับไปเจอกับเอ๋ยดาวเอ๋ยดาวหั่นเป็นเป็นคนอยู่บานเดียวกับไอ้ผู้ฟ้านั่นแหละต่างแต่ว่าเอ๋ยดาวนั่นสิเป็นคนที่ว่ารุ่นน้องเนาะอายุห่างกันกันกบหกเจ็ดปีห่นแหละตอนนั้นเนาะเอ๋ยดาวอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละถือว่าเป็นสาวขืนไม่เนาะต่างแต่ว่าเอ๋ยดาวนั่นเนาะเราเป็นคนค่อนข้าง เก็บโตบบคอยเขาสังคมเนาะย้อนว่าเราหันเป็นคนตาเสืองเนาะทุกคนคําว่าตาเสืองเนะะาะภาษาไทยก็จะประมาณว่าเป็นสาวตาเลซสาวตาเลนะคล้ายๆคือเอือยอย่างคนไทยที่ว่าเราเป็นดาราตลกนะที่ว่าเราฮองเพลงว่า <S 2> <S 2> อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เออเลยดาก้ก็หันแล้วเนาะเป็นประมาณนั่นแหละสายตาของเราก็เป็นคนตาเลตาเสือง ต่างแต่ว่าเอยดาวนันเนาะเป็นคนค่อนคางนีสไซดีแล้วก็มีผิวพันณุ์นี้ผ่องใสเป็นคนขาวบันนี้อายุ1 6 17ปีเนาะเป็นสาวขืนใหม่กัมีนมมีกลนหูหางกัสัดส่วนก็หุ่นดี่าซะขอเสียงกัเราก็มีแต่ตาต้านี่แหละกัจนว่าถึกมูอยู่้งเหี้ยนนี่หล่อเราเนาะหล่อเราหยอกเราก็จนเราอายเราบบก้าเรียนก็บ่บจบนะเรียนของของป .3 ปามีก็เม็นออก อย่เรา,าอ้ายเราหมู่หยอกลายว่าต้าเสียงเวลาเราแนมเบิงคนเนาะเขาก็สีหยอกว่าเจ้าแนมเบิงไพ่เจ้าแนมเบิงข่อยว่าจะแนมเบิงผู้นันผูนันเขาก็สีหยอกหล,อล่อเราแก่เราแบบนี้อยู่เรื่อ,ๆอยๆจนเราหันอ้ายาสันซ่าก็เลยออกเฮียนแล้วครับเก็บโตอยู่ต้นพอน้นแม่เนาะอยู่ไฮอ,อยู่หน้าบกค่อยเขาไปซุ้มซิมกระไพ่บกค่อยเขาไปหลินในหมู่บ้านากก่าสันซ่เป็นคนเก็บโตบาน้หันไอผู้พาไปเห็นไปเห็นหละก็เลยขึ้นแบบ สนใจเออคือสนใจคือมักอะไรแด้เห็นเราก็เป็นคนขาวเนาะงามมาจะุมหุมหางดีแหละเสยียแต่ว่าตาเราแหละบันนี้ก็บไอ้ผู้พากะเกิดสนใจขึ้นจางสันแล้วก็เลยยอกอ่ายอกตอนเห็นเอือดดาวไปตักหนามเนาะไปตักหนามตอนเสาตอนแรกมันจะมีบอน้ำสางอยู่หัวหน้าไกลๆกันนี่แหละกับหนายผู้พาบันนี้ เวลาไอ้ผู้พาเนาะไปเลี้ยงควายเอาควายไปหลินไปกินน้ำแถวน้ำสางอ่าก็เห็นเอวยดาวนะแล้วก็สิยอกสิจีบยอกจีบแบบแก่งแบบที่ตั้งท่ามที่ตั้งยอกนะบัดน,นี้ด้ยวยความที่ว่าเอวยดาวเนาะเราเป็นผู้หญิงที่ว่า บคหอยมีมูมีครูบคหอยมีคนหยอกมีคนลินน้ำนะมีแต่คนรังแกมีแต่คนเบาใส่แต่พอมีผู้ทายมาเบาดีน้ามีผู้ทายมา,าจีบมาเบามวานแล้วก็ใจอ่อนแล้วก็วันไวอีกอย่างกับเป็นหลุนไอายนนเนเลยเองก็เป็นเด็กหน่อยที่ว่ายังใซซือบริสุทธิ์ยังดอยประสบการณ์ยังนี่แหละถึงหลุนไยหยอกหลุนไอจีบครับเป็นเคินๆนนะก็เป็นอยู่แบบนี้เรื่อยๆเรยเ,รอ,ยเรอยน,นอะอไอผู้พานี่ก็ซ่อมแล้วมือได้เห็น เอ่ยดาวไปตักน,น้ำนี่เวลาคนไปบลายนี่ก็สิไปยอกไปยอกไปแก่งบางเทือกอะตักน้ำขึ้นมาจากบอ่อน้ำสางให้ตักน้ำมาให้บางเทือกอะมือได้พอแม่ของเอ่ยดาวบริยุนาเนาะเขาเมื่อบาดไอผู้พายหนี่งคืสิไปหาบน้ำซวยไปตั้มเขาซวยไปหลินไปยอกแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ว่าเอ๋ยดาวน่ะบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าไอผ้ผู้พายนี่เราก็มีแฟนอยู่แล้วอ่าโบ่ฮู้ว่าไอผ้ผู้พายนี่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วกับบวงหูเนาะแนาะทุกคนถือว่าเป็นคนบ่มักเขาสังคมบ่มักไ,ไปทางใดก็ได้ก็เลยบวหูขาวหูขาวบารนี้กค็คือหูแล้วเนาะทุกคนขนานราหนามนีนะมันกัดเสาะหินนี่ยอยู่แค้มฟังนะเสาะไปเสาะมาหินแข็งแเนี่ยมันก็ยังเหลื่อมอ่อนเหลื่อมละลายเหลื่อมเปื่อยเนาะแน่นอนเนาะจิตใจของคนจิตใจของผู้ยิ่งเนาะถือผู้ทายเจ้าสู่ไปอ้อยไปจีบไปหยอกเซาหยอกแร้งไปทําดีเบาดีนั่มก็ต้อง เกิดความหักเกิดความอ่านีอะไรขึ้นมาอยู่แล้วเนาะเป็นผู้บาผู้เศร้าซะก็หามใจบ่ได้สุดท้ายเนาะเมื่อเป็นหลินน้ำกันแบบนี้ก็มีมือหนึ่งเนาะไอผู้พาน่นก็เลยคอแปลว่าขอมียังกันครับนี่แหละกับเอ๋ด้าแล้วขอมียังกันเนาะเอ๋ด้าเองกับเป็นคนที่ว่าโบรานเคยผ่านมือท้ายเนาะเป็นผู้หยิงที่ว่ายังแบบเวอร์จินเยอะยังหันแหละ กด็ดอยผู้บกล้าเราสัาส่นแหละเราก็ยอก้วว่าโอ้ยเฮาเป็นแฟนกันแล้วคนเป็นแฟนกันเขาเหตุแบบนี้แบบนี้ได้ยังไงนะก็ทุกคมที่ว่าคาลมคมคายของผู้ชายเจ้าสูงเนาะสุดท้ายกัได้เซียเป็นผัวเป็นเมียกันก็ร้อยมาแบบนี้เรนะื่อยเรื่อยเนาะไอ้ผู้พาเนาะร้อยมาแบบนี้เรื่อยเวลาพ่อแม่ของเอเดาวิวก็สิรยมาหาบางเทือกส่วนกันไปเก็บพักฮักนอนอยู่ในป่านี่ดงกัดัน่นแหละก็ตามนั่นแหละทุกคน เป็นมาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเวลาไอ้ผู้พาเนาะคิดหอดคิดหอดเอื่อยแพงตาอยูโมูบานข้างๆกับสิเที่ยวไปลินเออเบื่อผู้นั่นก็มหาห้าผู้นี้เบื่อผู้นี้ก็ไปห้าผู้นั่นบางเทอฝนตกอ่าขี่ขานไปใกล้ขี่ขานไปห้าเอื่อยแพงตากับมาห้านี่แหละเอือดาวเนาะเป็นสายสองใจหมาสันซ้ทั้งที่ผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาบูหูอิโนโออิเนเังแล้วก็ขบลักขบแบบนี้แหละ ครบไปครบมาเนาะกับพอดีวันเวลาผ่านไปหลายเดือนก็สุดท้ายเนาะบันนี้เอือยแพงต้าเราผัดท้องมีลูกเเมื่อมีลูกขึ้นจังสันเราพอแม่ทั้งผูญ้ยญิงเนาะเขากับบนยอมนาะเขาก็เลยห้เออให้มาสูมาขอกจนสุดท้ายไอผู้พากับเอือยแพงต่าก็ได้แต่งงานกันได้แต่งงานกันบันนี้เมื่อได้แต่งงานกันคือจังสันเนาะ แต่ว่าเออดาวนี่ยังพูดทันหูได้ยังพูดทันหูคาวว่าเขาแต่งงานกันทางนั้นไอผ้ผู้พาไปเที่ยวมาหลินอยู่แบบนี้แหละเรื่อยๆเรื่อยๆจนลังๆมานี่แบบว่าไอผ้ผู้พานี่เริ่มแหละเริ่มบอบมมะหลินน้ำเออดาวมีแต่ไปอยู่นัมเมียเราไปอยู่นัมเออแพงตากับบุคอยมาเออดาว,วันนี้ก็วันเวลาผ่านไปเนาะกับพี่พ่อแม่ของเออดาวกับมาพิสสังเกตพิสสังเกตอยู่บนว่า ลูกเร้าวลราฮะลูกสศร้าเดียวเสียเอยดานะถองญ่ข้นญ่ข้นเอกับปกฏว่าเอยดาวนะมีลูกคือกันพ่อแม่ก็เลยสอบถามเนาะว่าจะไปมีลูกกับไผคือบบเห็นว่ามีผู้เบาคนใดมาหลินมาจีบมากยังฮน,น,นะคือว่าบบเห็นพ่อแม่ก็เลยสักถามแล้วจนสุดท้ายเนาะเอยด้าก็ได้สารภาพให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ฟังว่าเราหันมีลูกกับไอ้ผู้พา พอแม่ก็ตกใจเนาะอ่าเจ้าบูหูบ่อว่าบักผู้พามันมีเมียแล้วมันหักแต่งงานกันว่างนี้นีเมียมันก็ไม่ลูกพอแม่ก็ตกใจเนาะบันนี้ก็บคิขดบอฟันว่าไอ้ผู้พาสิมาเห็ดกับลูกสาวเราแบบนี้แนวพอแม่ก็หักแพงกันคนบานไก่ซิดมิดไก่เคียงเนาะคนบานหนึ่งเมืองเดียวกันก็บอคิดว่าสิมาเห็ดแบบนี้นะบันนี้พอแม่ของเอ๋ยดาวก็ บพ่อใจเนาะกับโกรธแข้นนี่แหละเหตุแบบนี้มันคือแบบบวให้เกียรติกันนะมีผู้เศร้าอยู่แล้วมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ยังมาตัวลูกเศว,ว้าเราพ่อแม่กับ,บพอใจบันนี้กับพ่อเม่ของเอือดาวเนาะกับไปหาพ่อเม่ของไอผู้พาไปผู้เ่าผู้แก่ก็ไปเวอกกันได้บา้านไปบอกกันแนวนั้นแนวนี้แล้วว่าลูกชาร้าเจ้าเห็นลูกเศร้าอยทองให้มหาพี่สอบ เออห้มาแป้งหนาแป้งใต้ได้เฮ้คนบาหนึ่งเมืองเดียวซีมาเห็ดแบบนี้มันมันกัเสียหายทั้ง่อยและกับว่านะผู้ใหญ่บ้กกันบัดนี้ก็ไปเอนให้ผู้พานมาเอนให้ผู้พานมาห้วยหลักฐานเนาะมันกัดดินบลุดภาษาปฏิเสธบ่อใดกัจนสุดท้ายนาะผู้เท่าผู้แก่ก็ให้ไอ้ผู้พาน่ะแต่งงานกับเออด้าเอาเออเด้าเนี่เป็นเมียหน่อยเอะเออแต่งงานกับพอดีได้เมียมาสองคนเลยแต่ว่า ไอผู้พานั่นเราผัดคือหูแล้วว่าเราบรัได้หักเออดาวตั้งแต่ที่แหลกแล้วเราครบเออดาวเพื่อว่าแก่เงาซื้อเพื่อว่าครบหลินครบมวนซื้อนะตามสันดานตามนิสัยของคนเจา้าสุวันซะก็บบได้ขึ้นมากทั้งเราสิบอยา่างใดเออดาวมาเป็นเมียแต่กับปฏาเสธบ่ได้เนาะแน่นวพอเม่ซั่งกับหูเบิดแลเวาผูา้กเฒ่าผู้แก่เขาหลุกมีพอมีแมวสั่ะกับปฏิเสธบ่ได้จนสุดท้ายก็ได้มาอยู่น้ำกันเนาะ แต่ไม่ยู่นเหกันบนันี้ไอ้ผู้ภาก็เลยออกเฮือนกะบพอดีอยู่สามคนเนาะก็มีไอ้ผู้ภาเอือยแพงตาแล้วก็เอือดาวเนาะกะ็ยู่นวยกันเออว่าอะไวกพัวแล้วก็เมียใหญ่เออเมียหลวงเมียหน่อยก็ยู่เฮือนหลังเดียวกันแน่นอนเนาะคนมันบอ่อหักเออเฮ็ดแนวได้มันก็นบอ่อหักแหละคนคนไม่เออคนบ่อใสเออคนที่ไม่ใสบ่ต้องพยายามคือเขาว่าแหละเนาะเออแต่คนที่มันใสบ่ต้องพยายามเขาก็ฮักแต่เอือดาวนี่นั่นแหละ สงหายไปเนาะแนวไอ้ผู้พาเราบอดิมักบันนี้ก็อยู่เฮือนเดียวกันเนาะความแตกต่างระหว่างคนที่หักกับคนที่บ่ดหักไอ้ผู้พาเนี่ยเวลาเว้า,เว,า,เ,วาเวลาเห็นหนาเอรายาวนี่มันเป็นเบื่อนายขนาดนั้นเลยว่อยากเว้าววยยังคนกินเขาหัวผ้าพห่ดแหละเออแบบบ่อยากเห็นนะแบบเบือ่อเบือ่อเบื่อเอราาวนะบบเบือ่อแบบแตกต่างกับผัยแพร่งต้าคนผัดหักผัดแพงบันน,น,บนี้เห็ดเวียกเห็ดงานเนาะ อยู่น้ากันแนวอยู่ไฮอยู่หน้าปีนั่นกัด mm hmm. เหลี่ยงควายก็แม่นเอยดาวนี่แหละเอาควายไปปล่อยไปเลี้ยงหาบหนามตั้งแต่ลำซางมาไวอุไวองอยู่เฮือนก็แม่นเอเดาวนี่แหละเป็นคนเห็ดหาบหนามต่งางที่ว่ามีลูกคือกันเอกถ่อ,ถองคือกันต่างเดือดเอยดาวเป็นคนเห็ดหเห็ดเบียกนักเบียกเบ้าก็แม่นเอยดาวนี่แหละเป็นคนเห็ดหาบหนามตักหนามเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะเบิง่งงัวเบิ่งควาย เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็แม่นเล่าเลยเฮ็ดหนักกว่าเอื้อยแพงตาแต่เอื้อยแพงตาน่ะอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอีหยังว่่าซันสบายว่าแต่อยากกินอีหยังนี่มื้อสีตีนสีไอ้อผู้พานั่นก็ไปหาใหา้ว่าแต่เมียอยากกินยังังไก่ไก่จำไดก็แม่นไปสอกไปหามาให้เอื้อยแพงตานี่กินก็เพิ่นฮักเพิ่นเอาใจอะนะเอาใจทุกสิ่งทุกอย่างเอาบ่ได้ตั้งแต่เดือนกับดาวพุ่นแหละอันว่าสิเอามาให้เมียเรานะความว่าเราฮักเอื้อยแพงตาแต่กวงกันขามกับเอื้อยดาว ผมมียังเลยจะอยากกินยังจะไปหาเองบอดไอ้ซนใจบอดไอ้ใจใจอีกก็เป็นอยู่แบบนี้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าเออได้วยความที่ว่าหักไอ้ผู้พาแล้วก็หักลูกเนาะก็อดทนอยู่ไปจังนั้นแหละด้วยความที่ว่าหักเขาก็ทนอยู่ไปอยนะู่ไปเนาะบัดนี้ท้องก็งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนมีกระทั่งมือนึงบัดน,นี้มือนั้นก็เป็นมีบุญมีงานนี่แหละอยู่ในหมู่บ้าน บะนี้ทั้งเมียล่อทั้งเอือยแพงตาก็อยากไปลินอยากไปเปิดหูเปิดตานี่แหละอยู่แต่ให้แต่หน้าเนาะก็อยจะเขามือลินบ้านบะนี้ไอ้ผู้พาก็เลยพาไปแต่ว่าป้าให้เอือยดาวเนะาะเฝ้าเที่ยงหน้าอยู่หน้าใหา้อยู่หน้าผู้เดียวก็พาเมียเป็นเขาไปลินในหมู่บ้านปล่อยให้เอือยดาวอยู่หน้าผู้เดียวอยู่กับเอือยดาวก็อยู่แบบเงาเงาเลยเนาะอยู่ไปแะไรบะนี้ก็คำเหมิดแลกกินเขากินน้ำ กรไต่ายไฟกระบอกมานั่งข้องขาพวายูว่าคันไดเออว่าป็นได้พวสิมาจากเทอ่อนะยู่หน้าผู้เดียวก็ขืนหยาดเนาะคนตะกี้เสื้อสิงกะลายเอเด้าก็นั่งรอคอยพวแลวนั่งข้องถาอยู่คันไดแน่เบิ่งงพวป็นได้พวสิมากระโบเห็นมานอนทาจนว่าเด็กกระโบเฮนเอือยผู้เอือยแพงตาครับไอผู้พานักกลับมาตัดผ่าเมื่อทีช่องคนนั่นเนาะกอยูบาด ลินอยู่บ้านเบิงมอหลอกมอลำ่ำลินบุญสินกินทานมว่วนล้วเพิ่นกันนอ,นอยู่ฮือนบ้านเลยบอกออกมาเที่ยงหน้าบอกมาเฮื่นหน้ากับปล่อยให้เอยด้าวนี่ยอยู่หน้าผู้ดเดียวแล้วก็ห้องถาผัวจนเด็กผัวกับบวมาจักเถ่อบันนี้เราก็เลังสีลุกลุกแบบไปมาเขายังไหวนี่แหละลุกไปมาเขาบันนี้แบบคนทองคนไสเนาะเฮ็ดเวียกนักแน่แบบไลยหูลายตาก้าาขึ้นนะไฟมันก็เบในไาสีสวา่างเนาะใตไฟกระบ,บอง เ้วก็พอดีไปมืนลมอยู่บนหนามอยู่บนขึ้นขวานแล้วมืนลมลมไอดาวน่ะลมลมเราท้องเราไปผ่าด้สยกับไม่แปนอยูเ่เฮือนลมเราแบบงุ่มนาลงลนะท้องเราไปฝาดกับไม่วันนี้เราก็เจ็บท้องเจ็บท้องเลือดกับไหลแล้วก็ห้อง้วยควมเจ็บปวดทรมานเราห้องให้คนช่วยนี่แหละห้องเราลุกขึ้นมาได้ห้องเลือดนี่ไหลสินเราจนเปียกห้องไหลวันนี้ แล้วก็ข้านตะเกียรตะก่ข้านลงจากเฮือนสีไปข้อควมซื้อเรือจากเศร้าบ้านที่ว่าเฮือนหน้าแขางๆกันนะนะก็ห้องกับบีไพไดัยดนเงินแล้ว,ลวก็ถุกทุนทราถกทนทรมานมืดงุ่มทองไหวยันสิลูหลูกยันสิแทงหลูกนะต้นหลูกก็ห้องหายข้อควมวอออซื้อเรือเอินซื้อพวอยางให้พวมาสวยเนาะห้อ,องถาพวะพวกับบมาแล้วก็ห้องอยู่สันจนบดคืนบันนี้กับุญพิภัยซื้เรือบุญพิภัยด้ยงิน ตื่นตาม,ม่าเสาบ้าน,นี้ก็สวยเติบแล้วจนเราเพิ่งกินเขากินหนามอยู่กัน,น,นพ่อเพื่อนแม่เพิ่งลแล้วแหละไอ้ผู้พาก็เบื่อแพงตานะจึงกลับออกมือเที่ยงนะ้าจึงกลับออกมาหน้าเพิ่นบัานนี้กลับมาแล้วแน่ม,มาตะไก่เคยเห็นควายนะยังเพท่อนปล่อยออกกินหญ้าอยู่จนเราสวยแล้วนะโอ้ยเบิ่งแม่เบิ่งแม่สิบหอยคายอยากหายมันแนวใด สวยเลยเนี่ยพท่านปล่อยงัวปล่อยควายออกไปกินยาเบิ้งแม่ควรมันขี่ขานนะเบิ้งแม่สิบองค์คอยสร้างมันแนวใดกันดากับปล่อยนะไอผ้ผู้พาเนี่ยดาปล่อยก้าวขึ้นเมื่อถึงเฮือนนี่แหละขสิดามันคือคักงถ้าพอยางเข้าไปเนาะไกลๆสี่หอดเฮือนเราหอดเที่ยงเราพัดแนมเห็นเอยดาวนั่นนอนจมกองเลือดอยู่อยู่บนหวัวคันใดอยู่บนตีนคันใดเฮือนนะเปิดกระแลนไปเบิ้งเนาะไปเบิ้งกับปรากฏว่าเอยดาวนั้นตายแล้ว เอรายาวเนี่ยนอนตายอย่างอเนกอาณาถนอนตายจมกองเลือดน,แบบนั่นแหละแบบจะเป็นแทงลูกลู่ลูกบ่บันนี้เพิ่นก็ตกใจเจาน,เนะาตนะตกใจเซ็ดบัเนี้เพิ่นก็ญานนใจหนึ่งก็ตกใจแต่มาคิดอีกใจหนึ่งเพิ่นกด็ดีใจดีใจบ่เอ่า,ใใายาวเนี่ยใต้สิบ่ได้แบบมีกางมา่คว้างคอเพิ่นสิได้อยู่กับเมียเพิ่นยังมีความสุขนะเนี่ยจะได้เพิ่นก็บ่ะหักอยู่แล้วซะเราตายบัเนี้เพิ่นก็ในใจเพิ่นก็ดีใจแหละไอ้ผู้พานะบัเนี้ก็ไปเอือนไทยบ้านไทยเมืองเนาะ วกเฮือนหน้าไก่มอกันมาบึง้เขาก็ไปเอื่นพ่อแม่ข้องเอือดาวนี่มาก็ห่อเสีผ้าไหวเนาะกรรมท่านเห็ดลงศพห่อเสีผ้าไหวถาพ่อแม่ข้องเอือดาวนี่มาจรงงีเอาไปฟังอยู่ในป่านะป่านี้พ่อแม่ข้องเอือดาวมาเนาะเห็นลูกสาวใต้ขึ้นัาลเนาะทั้งลานอยู่ในถ้องโอ้แล้วก็ห่อไงเสียใจแล้วเนาะลูกก็ลูกสาวเดียวอีกงห่อไงเสียใจแล้วบันนี้เราก็ทามถามไอ้ผู้พาน่ะ จ้าคือโบเบิ้งน้องเจ้าคือปล่อยให้น้องใต้จังสี่เรื่องราวมันเป็นแนวใดเพิ่นก็วอาว่าเออแพงต้นี่แบบว่าคือสิแบบว่าเออคยหามเพิ่นแล้วว่าบ่อยากให้หาบหนามนักลายบ่อย่างเฮ็ดเวียกนักลายนะเพิ่นคือสิรู้ลูกแทงลูกเออแล้วมื้อนั้นลูกซ้อนเพิ่นเข้าเมื่อบ้านแล้วเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่ไปเพิ่นเอาเป็นจีจูน่าลูกซ้อนเพิ่นเข้าเมื่อหลีนบ้านน้ำบุญบ้านเพิ่นบ่ไปหน่ว่าซั่น ก็เล่าให้ฟังว่าคือสิแม่ลูลูกแทงลูกแล้วก็ตายทีย่อบอกบ่มีไผเห็นเหมืนก็เว้าสารพัดนะเออพอแม่หูขึ้นเนาะได้ยินนั้นก็เสียใจโกรธแค้นให้ไอ้ผู้พานั่นเออเป็นหยังจะคือบ่เบิ่งน้องเป็นหยังคือบ่อนองไปนํนนาแนวนั้นแนวนี้คือก็เว้าแล้วเพิ่นก็หาข้ออ้างมาแล้วสารพัดเพิลยกระบอกแก่โตว่าซัะสิไอ้ผู้พานั่นพอแม่แล้วก็เวอกแล้วกันเจ้าบ่ฮักน้องกันจะบ่เบิ่ง,งน้อง จต่คือบบเอานองไปส่งให้พ่อให้แม่เออจะบบหักจะก็ไปส่งคืนพ่อแม่เขาตีจะเสียเอาลูกเขาให้มาถูกทรมานแบบนี้เหิ้งน,นะนะขันจะโบเบิงแล้วนะขันนองบบไปเขาในหมู่บ้านน้าเจา้าจะคือโอยูสันจะสิป,ป้าให้เราอยู่เฮือนผู้เดียวเนี่ยนะเดินหนีโบพ่อแม่ของไอ้ดาวกระดาไอผู้พาเนาะดาเป็นเกี้ยวห่วงทวนล่มแล้วดาห่วงสายองค์หัวเหมือนกับบริสนใจอยู่แล้วนะเนาะแห้งตายไปแห้งดีอยู่สันส่บิดเวี้ยนบิดกำรรเพิ่น ก็บริสนใจบี้พ่อแม่ก็ห้องหายเสียใจเนาะเอาไปเอามาเนาะผู้ที่เสียใจที่สุดก็คือผู้เป็นพ่อเป็นแม่แหละบาดนี้ก็เอาออกปลาไปฟังไปฟังแน่นอนเนาะคนใต้ฮวงคือจังส่นบนี้กับไปหาหมอหมอพีนี่แหละมาพาเด็กหน่อยออกบ่ให้ฟังน้ากันเนี่ยอย่าว่าเกิดความเหียนเกิดแบบอาทันมันคลํม๊มเหซั่นก่นเอาผู้เฒ่าผู้แก่เิ่นให้เหตุแบบนั้นก็ไปเอาหมอมาพาออกพาทองออกแล้วก็เอาเด็กหน่อยใส่กับ หมอไฮเนาะหมอดินเนี่ยเป็นหมอไฮแล้วก็ฟังแม่ต่างหากฟังลูกต่างหากแยกแมเ่แยกลูกคนออกจากกันนะนะก็ไปฟังอยู่ปัสสาบันนี้ครับวันเวลาผ่านไปเนาะกับพี่อันนั้นผ่านมาใน้บดนนะผ่านมาใน้บดลกับพี่เอยแพงตาเนั่นก็เจ็บท้องเจ็บท้องสิลอดลูกแหละเอยแพงตาเจ็บท้องสิลอดลูกบันนี้ก็สิลอ,อดกับสิลอดก้างขืนนี่ได้ เจ็บท่องส้วงเวลากลางคืนบัานี้ไอ้ผู้พากับกระตือลื่นหล่นแล้วเห็นเมียะไรเป็นเจ็บท่องขึ้นเลยแหละกัลแนไปข้างหน้าข้างๆแลดเบื้อหน้าข้างๆไปเอื่นพอใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ข้างหน้านั่นแหละให้เขามาเบิงเมียเพลินเออให้เขามาเบิงมาทำขอดให้เมียเพลินบัานี้พวกหน้าข้างๆเขาก็บุถิมบอป้ากันหรอกกัลแอนมาเบิงมาเบิงเขาก็มาทำขอดให้ดังไฟดังไฟต้มหน้ามาเลยวะบัานี้ก็เบ่งเนาะให้เอือยแพงตาเนี่ยเบ่งเบ่งแต่ว่าเบ่งจังได้ก็บบออกเบ่งจะได้ก็บบอกก็แบบ เกิดยาบก็สันเกิดหยาขอดหยาบบันนี้ก็เลยผุดแถ่สองคนหรือพวอ่เราก็เคยทำขอดคือกันแต่ว่าบ่ไเ้แมนมอตาแย่ที่ว่าเป็นมอเกงกาดอกแล้วก็พ่อมีประสบการณ์อยู่ดอกตงแต่ว่ามันบ่มีคนเสีเยวทำขอดห้เลยเด้แเราก็เลยว่าโอ้ยบวยล้วผู้พาเเ้ยซันเออเมียะเจ้ามันมันเมยไปซื่อแล้วเบงจังได้ก็บอกจักเทอ่อนี่เกิดหยาขึ้นสิห้เจ้าแลนเขาไปเอื่นมอตาแย่ในมูบานุ่นเด้อล้วก็ไปบอกพ่อบอกแม่เจ้าบอกญาติพี่น้องมาเบงมาซวยกันซันเออไปไปหีไปหลูก ผู้พาคก็แลนเขาเมื่อบานแลนเขาเมื่อบานที่ไปเอิญมอตําแย่ไปเอิญพ่อเอิญแม่มาเบิงมาซวยกันนั่แหละอยู่หน้ากับป้าให้ซ่องเถานั่แหละทาขอดให้เมียเราบานนี้ก็ไปเอิญไทยบานมอตําแย่ก็มาผู้เ่าผู้แก่เนาะหัวดอนหัวดําก็พากันไปไฟเขาบองแลนออกมาแลนมาหอดหน้าบาเนี้มาหอดหน้า ผู้พากำลังกล่าวคาขึ pues mm ้นเค่องขันใดเพื Mu ่อนได้ยินเสียงเด็กหน่อยห้แล้วก็ดีใจเราได้ยินเสียงเด็กหน่อยหวันนี้ก็เลยเอื่นก็เลยหองใส่กอนว่าเออไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สันเออข่อยได้ลูกข่อยได้ลูกสาวบุญลูกชายข่อยได้ลูกสาวบุญลูกชายหองไม่ใหญ่นนก็บ่ตอบแต่ว่าได้ยินเสียงเด็กหน่อยห้ก็แลนไปเปิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไปก็ไปเห็นผัวใหญ่ก็ไม่ใหญ่นั่งกลมนาอยู่เสาเน่านั่งกลมนาเสาแล้วก็ไปแนมเบิงเห็น เอื้อยแพงตานั่นนอนแล้วก็มีผ้าห่มนี่คุมหัวไหวแล้วเออก็ปรากฏว่าเอื้อยแพงตานั่นใต้เนาะแบบขอดลูกแล้วก็ใต้ต่าตงแต่ว่าลูกเันหลอดแต่ว่าเม่น่ะบรลดเม่ตใต้พอดีช่องผู่เาเนาะใต้ใหญ่ที่ว่าทํคขอดหอั้นแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอยากรลายาซั่นอเดียกหน่อยเกิดมานี่มันเอาตีนออกมาก่อน ปกติเด็กน้อยเกิดกระสีเอาหัวออกมาก่อนเนาะอันนี้เอาตีนออกมาก,ก่อนก็เกิดยากคอดอยากกับเฮให้แบบเมื่อยเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็นีน่แหละทนบ่ไว,ว้แล้วก็ตายไปเลยเนาะแต่ว่าลูกนี่รอดแต่ว่าแม่นี่บ่รอดไอผู้พาได้ยินคือนฉันก็เข้าสุดลงหลดให้กอดลูกกอดเมียเพิน่นเออแพงตาเอ้ยแพงตาตื่นเดีายิมาสิมาถิมสิมาจ๋าขอไปจังซี่ก็ฮห้องให้เสียใจซึ่งว่ากงกันขามกันนะครับต้นเอ่ยดาวเสีย ต้นเอเด้าเนี่ยเสียนั่นเราหันบ่มีน้ำตาแม่ตั้งแต่หยดเดียว,อวไอ้ผู้พาเนี่ยบ่ได้หองหายเสียใจแตกต่างกับเมียที่เพิ่นหักโอ้โเบิ่งเพิ่นไห้ขนาดห้เสียอกเสียใจก่อนเมียเพิ่นบดนี้ก็ก็เฮ็ดงานศพแล้วเนาะเขาก็บ,บอกว่าขังคืนดอกคนใต้หงส์เอาไปฟังไปฟังก็ไปฟังใกล้ๆกับหน้าบนศพกับใกล้ๆกับสบริเวณศพอันนั่นแหละศพเอเดาอนั่นแหละศพเอแพงตาก็ไปฟังอยู่แล้วต่างตัวเด็กน้อยนั่นรอด หลอดบนี้ครับอ่าตีพี่น้องก็มาอยู่มาเบิงน้ากันเนาะมาเบิงก็ไปหาแล้วผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนเออมีน้ํานมตะกี้มันบ่ได้มีนมคายเด้ก็ไปเอามาให้เด็กหน่อยกินเอาให้เด็กหน่อยกินบนี้พ่อแม่ก็เลยว่าเออลูกเกอ้ยสันูพาเลยจาเขาเมื่อ,อยู่บ้านซะลูกบ่บอกให้ยูหน้าดอกว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์บุงซี่แล้วก็บ่อยากให้ลูกอยูหน้าผู้เดียวนะเออมื่ออยู่บ้านอาศัยว่าอยู่บ้านกับพ่อได้ เอาลูกเจ้านี่ไปฝากน้ำไทยบ้านไทยเมืองผู้ที่ว่าเขามีนมให้กินนะนะู้ใดเป็นแมลกอ่อนอยู่หน้ามันบได้มีนมกินได้บันนี้เมียก็มันตายซองศพคือจังสร่แล้วเล่ากับปะเที่ยงหน้าเราแล้วก็ววกเขาเมืองอยู่บ้านนาะบัดน,นี้อยู่ก็แน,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 น่นอนนอะเสซียมยียไปจังส่นแล้ว,ลวเราก็ทําใจบ่ได้ทาใจบ่ได้ก็ห้องห้แลแต่ละคืนห้องห้ก็เป็นอยู่แบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะทุกมกถูกใจอันว่าไอ้ผู้พานะ่ย ไทยบ้านไทยเมืองขางกระบอกนั่นแหละเป็นบาปเป็นกรรมที่ว่าเหตุกับเอิดดาวอพอแม่ของเอิดดาวที่ว่าได้ยินข่าวว่าเมียไอ้ผูพาตายแล้วจนแบบย่อมือซ่าถูกอะไรบาปเวียนเหตุกับลูกสาวข่อยแล้วว่าบาปเห็น่าตายรีบไปตรงทาตาาุนาไอ้ภูพาก็ทุกข์ทรมานอย่างไะจนเวลาผ่านไปได้สามเดือนบันนี้ก็เด็กหน่อยเนาะลูกเราเป็นกับเมื่อเราเป็นผู้ยิ่งอยู่นะ แต่ว่าหลังจากที่ว่าเด็กหน่อยมันมืนตาย,ยัางไงแล้วเนะาะแล้วไอ้ผู้พามาสังเกตบ่งลูกพ่นดีๆนี่กับปกฏว่าลูกเศว้าเรานั้นนะที่ว่าลูกเรากับไอ้แพงตาแหละเด็กหน่อยนะผัดตาเสืองเออลูกสาว้าเราตาเสียงหรือว่าตาเลเนะแบบว่าลักษณะตาเนี่เป็นแบบเดียวกับเอยด้าเลยที่ว่าเสียไปก่อนหน้านี้แบบเมี้ยแล้วผ่นนั้นเลยบัดน,นี้เราก็คึ้นพอดียวแล้วนะคือว่าโอ้คือสซแม่นบาเมนเวรนเจ้าคองแหละคือสซแม่น เอเดาวนี่มาเกิดมาเป็นลูกเพิ่นแล้วก็ขาเมีอาเพิินนี่ไเมียเพิ่นใต้เพิ่นก็แห้งโกดแข้นให้เอเด้านะโกธแข้นให้เอเดาวว่าเอเด้านเป็นต้นตอเป็นสาเหตุเห็ดให้มียเพิ่นใต้เออตต้เป็นผีแล้วแล้วยังมาเกิดมาเป็นลูกเพิ่นแล้วก็เหตุให้เมียเพิ่นใต้ระว่างที่ขอดลูกระว่างที่เกิดลูกเพิินก็ยังเกลียดแค้นให้วิญญ,ญาณองเอเดาาอีกคะว่าเราตายไปแล้วก็ยังโถดเราก็ยังเราทั้งๆท,งท,งที่ว่าเราเราตายไปแล้วก็บ,บ่ได้มาหลอกมา,อมาร้อนอีหยังเพิ่นได้มีแต่ตเพิ่นร้อนเอง เมื่อเพิ่นขียดเพิ่นแขนขึ้นจนเสร็จแล้วเพิ่นก,ก็ถือจกถือเซียมไปอยู่บนฟังซพของเอยดาวกับลูกเราแหละไปเพิ่นก็ไปขุดซบล้วขึ้นมาขุดซแเราขึ้นมาเพิ่นก็เอาจกเอาเสียมนี่ยซับกัะดูกเราซับกัะดูกซับบนซพเราด่าสาบแสงเราเออมึงนี่เป็นต้นเหตุแนวน,าน,าน,านั้นแนวนีเห็ดให้เมียกู้ใต้จังซันจังสีงสก็ดา่าสาบแสงทำลายซบเรานะเอา จกเอาเซียมเนีย่ยทุบกระโหลกแล้วจนว่ากระดูกเนี่ยมุนแลงเละยัเบิดนะอยู่บนลุมซพดาปล่อยพนระเจ้าว่าทมน้ำลายใส่ขี่เงียวใส่อยู่บนลุมซพเรานะดาเพิ่นปล่อยซาใจแล้วเพิ่นก็เมื่อเมื่อนับจากนั้นมาเนาะบานนี่ไอผู้พานะอยู่บนเป็นสุกเลยถึงวิญญาณของเอเดาวนะ่ตามมาลังควานตามมาหลอกมาร้อนเออเรามาเขาฟันเอยดาวจนบอกกับเพิ่นว่าข่อยก็อยูของขขอย คอยก็ A, อยูกับบลู่อย่อยบ่ไร้ปลาาวียังผู้เจา้าสิ่งที่ผู้เจ้าพบเจอเป็นก็แม่นเป็นเวทเป็นกรรมของผู้เจา้จาเจ้ายังมาทําลายคอยอีก่อยจนตายไปแล้วแล้วก็ยังบอกนะว่าไปทาลายลุมซพเรายังนะไปสาไปเสียงไปดา่าไปเหตุลุมซพเราแบบนั้นเขาก็มาหลอกมารลอนเพินเเพ่นว่าตะเพล่นรับตาสินอนนี่มัยนยาน al, ย,ยานแล้วด่ายานแล้วอายยานแล้วอายยานแล้วอายยอมแล้วห้องร้อนอย,อยู่แบบนี้จนพอแม่เพิ่นเออเป็นจังไ๋ลูกเป็นจังไ๋ก็ไปปลุกนะยานแล้วยานแล้วกับ ร้อนไปเลยไอ้ผู้พานะ่ะร้อนพ่อเม่กับไปเบิงน้ำคูบาอาจารย์ลูกชายเป็นเนวได้เขากระถ่วงว่าคูบาอาจารย์นะมอกระถ่วงเออมันเป็นเวนียนเป็นกร,รมเพิ่นเลยเด้เจ้ากรรมในเวียนเพิ่นนํามาหลอมมาร้อนเพิ่นว่าวิญญาณของไอ้ดาวเลยเรามาหลอมมาล้อนเพิ่นแล้วเนี่ยเพิ่นไปเห็ดลุมศพเราเพล่นไปดาไปปล่อยเราทาั้งทั้งที่ว่าเราหันเอาหัวชีรรมให้เพิ่นแล้วเราจนแบบบอกอาขาดเขนยังปล่อยเพิ่นไปแล้วก็ยังแบบ มาทำลายเราคืนขนาดว่าเราตายไปแล้วนะวิญญาณเราก็มาหลอกมาร้อนเพื่นบานนี้เพิ่นก็กลายเป็นคนวิกลจลิตเป็นคนพีบ่าเสียสติไปเลยนับจากมือนนั้นมากกับไอผู้พาเนั่นก็เป็นบ้าไปเลยนะเป็นคนเป็นบ้าแบบร้อนเลยหลาะน้ำกลางบ้านใส่เสื้อผ้าขาดกิดๆแบบเป็นคนพีบ่าเสียสติไปเลยบันนี้ส่วนลูกสาวเล่าเนาะลูกสาวไอผู้พากับเอ๋ยแพงตาเนาะที่ว่าเกิดมาแล้วตาเลตาเสียงคือกับเอ๋ยดาวกับผู้เป็น ปูเป็นยาปูเป็นพอย,ย่ยม่ใหญ่เอาไปเลี้ยงเนาะพ่อแม่ของไอ้ภูพากับพ่อแม่ของไอ้แพ่งตาเนะ่ะก็เอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงบันนี้กัไอ้ภูพาก็บ่เป็นขูเป็นคนกลายเป็นคนพี่บ่าวิก้นจะรีดไปเลยนั่นแหละทุกคนอันนี้ก็เหลืองเล่าที่ว่าอายุนเอามาเล่าให้ฟังเนาะเรื่องเล่าของพีตายทองก้มเหลืองเล่าของ,อง,อง,ของผู้ยิงคนนึงเนาะที่ว่า ถือผู้ชายคนหนึ่งลอกแล้วก็แบบนัแหละทุกคนตายอย่างอนเนกอานาถเนาะแต่ที่จริงแล้ววิญญาณของเราก็บ่ได้ไปลังคว่วนบ่ได้ไปทําหายไปเนาะแต่ว่าโตแล้วเองเฮ็ดแล้วเองนะไอ้ผู้พานั่นอันนี้ก็แม่นบาปแม่นกรรมเนาะที่ว่าได้ตามสนองเราในศาลนั้นเลยเนาะอ่ะทุกคนทุกคนคิดเห็นแนวใดกับเรื่องนี้ทุกคนได้ขอคิดแบบใดก็ลองอ่าแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ ไหวได้เด้อเนาะอยุนจะไปอ่านจะไปต่อว่าทุกคนคิดเห็นแนวได้กับเรื่องหนีเนาะว่าคือเห็นอีต้นเอ๋ยดาวบอกอีต้นเอ๋ยแพงตา้าบอกหรือว่าคิดเห็นไอ้ผูพ้พาบอกว่าสมควรแล้วบอกที่ว่าเพิ่นพบเจอแบบนั้นเป็นแบบนั้นเนาะทุกคนเรื่องเล่าก็จะมีสำานีเนาะขอให้ทุกคนานาะรับฟันดีเด้อสำหรับขำขึ้นหนีเนาะว่าทุกคนจะมวนจะเพิดเพล่นหล้วก็ได้ขคคิดไปจากเรื่องหนีเนาะบ่ร้ายกันน้อยถ้าเกิดว่าอายุนบอกผิดผลาดบนได้อันนี้ก็ กบขอโทษขออภัยเด้อทุกคน่ะเจอกันในคลิปต่อไปเด้อทุกคนขอให้ทุกคนอนรับฟันดีเด้อบ๊ายบาย